เสพติด โดยที่ทำให้กัญชาเนี่ย ไม่ใช่ยาเสพติดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดก็คือไม่ใช่ยาเสพติดประเภทที่ห้าต่อไปนะครับทำให้ประชาชนทั่วไปสามารถขออนุญาตปลูกนะครับโดยใช้แอปพลิเคชันปลูกกัญชานะฮะจาก องค์การอาหารและยาของกระทรวงสาธารณสุขได้ โดยที่ประชาชนสามารถเข้าไปล็อกอินแจ้งชื่อเลขบัตรประชาชนที่อยู่ จำนวนที่จะปลูกที่สอดคล้องกับพื้นที่ที่จะปลูกอย่างเช่นที่หนึ่งงานมีสี่ร้อยตารางวา ก็คำนวณซะว่าตารางวาละหนึ่งต้นน่าจะปลูกได้ประมาณสี่ร้อยต้นนะครับถ้าสี่ร้อยตารางเมตรสี่ร้อยตารางเมตรนะครับสี่ร้อยตารางเมตรเนี่ยถ้ากัญชาทั่วไปก็จะปลูกกันตารางเมตรละต้นเราจะไปบอกว่าเราจะปลูก ห้าพัน ต้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ นะฮะบอทหรือว่าตัวแอปพลิเคชันมันจะปฏิเสธทันที นะฮะแต่ถ้าบอกมีไร่หนึ่งปลูกห้าร้อยต้นเนี่ยเขาเชื่ออยู่ใช่ไหมฮะเพราะไร่เนี่ยมันมีทั้งสี่ สี่งาน งานเดียวมีสี่ร้อยตารางเมตรอย่างเงี้ยคือถ้ามีพื้นที่น้อยก็บอกว่าปลูกน้อยอันนี้ก็คือทางแอปพลิเคชันเขาก็จะคำนวณให้นะครับแล้วก็บอกวัตถุประสงค์ในการปลูกเช่น ปลูกเพื่อการค้าและพาณิชย์ปลูกเพื่อปรับปรุงพันธุ์นะครับปลูกเพื่อทำเป็นเส้นใยปลูกเพื่อเป็นสมุนไพรปลูกแล้วจะแปรรูปปลูกแล้วทำโอท็อปปลูกแล้วจะนำเป็นส่วนผสมในอาหารปลูกทำเครื่องสำอางปลูกทำอม ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับปลูกเพื่อสกัดสกัดอะไรบ้างจะมีตัวอย่างอย่างเช่น หรือนำเข้าเพราะว่าจะมีพระราชบัญญัติเรื่องของพันธุ์พืชในการนำเข้าเนี่ยไม่สามารถจะนำเข้าได้โดยอิสระ จะต้องผ่าน กฎหมายหลายอย่างนะของกระทรวงเกษตรของศุลกากรของออ ย คนนำเข้าเมล็ดพันธุ์จะต้องมีใบอนุญาตนะครับแต่ที่เห็นเนี่ยเป็นเมล็ดพันธุ์ของไทยนะครับมากนะครับกิโลหนึ่งก็ หลักไม่ถึงพันบาท ส่วนเมล็ดอันนี้มาจากเมล็ดกัญชงซึ่งเวลาเราสกัดแล้วเนี่ยมันจะใช้กระบวนการ extract นะครับอันนี้ถุงละกิโล ใช้นี่ถึงห้าถุง เพื่อที่จะได้เมล็ดกัญชงมาแค่หนึ่งลิตร เมล็ดถ้าเป็นเมล็ดกัญชงที่ไม่ใช่ไปปลูกนะครับอันนี้สกัดน้ำมันอย่างเดียวแปดร้อยบาท พอสกัดเนี่ย ห้าถุงก็แปดสี่พันบาท เอาไปผ่านกระบวนการสกัดที่สกัดเนี่ยจะต้องมีใบอนุญาตสกัดสมุนไพร เมื่อสกัดเสร็จลิตรหนึ่งจะหนึ่งหมื่นบาททันที กำไรหกพันบาทเลย เห็นไหมครับ อันนี้คือกำไรจะเยอะมาก Hemp seed oil เป็นอะไรครับ ก็จะมีบริษัทดังๆ เอาไปทำ เช่น มิสทีน เอาไปทำครีมทาผิวนะครับ นามิ เอาไปทำมอยเจอไรเซอร์ทาหน้า แล้วก็มีบางบริษัทก็เอา hemp seed oil ไปทำโฟมล้างหน้านะครับ เอาไปทำครีมถนอมผิวถนอมมือ นะทาขอบใต้ดวงตา เพราะว่า จริงๆตัวนี้ ซี บี ดี ที เอช ซี เนี่ยแทบจะไม่เหลืออยู่แล้ว แต่ที่สำคัญคือมีโอเมก้านะครับ มีโปรตีน มีไขมันดี ซึ่ง hemp seed oil เนี่ย ซื้อน้ำมันเมล็ดกัญชงที่ถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ จะคนละอย่างกับเมล็ดกัญชานะครับ เมล็ดกัญชานี่ต้องต้องขออนุญาตนำเข้า การจะขายจะอะไรก็ต้องถามเจ้าของสายพันธุ์เขาก่อน เพราะว่าแต่ละสายพันธุ์มีลิขสิทธิ์อยู่นะครับ มันจะมาเป็นช่ออย่างนี้เลยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยกลุ่มสันทนาการเขาก็จะเอา ดอกอย่างเงี้ยไปใช้สันทนาการก็คือสูบโดยผ่านอุปกรณ์การสูบ นะครับ ซึ่งมันก็จะมีกลิ่นเฉพาะ ซึ่งแต่ละสายพันธุ์มีกลิ่นเฉพาะไม่เหมือนกันนะฮะ สายพันธุ์ดังๆ เช่น หางกระรอก ภูพันธุ์ด้ายแดงนะครับ หมื่นสี ตะนาวสีนะครับ ถ้าเป็นสายพันธุ์ฝรั่งก็จะเป็น เอ ซี ดี ซี เอ เค สี่สิบเจ็ด Charlotte Web Angel Web อย่างเงี้ยครับ ก็จะมีสายพันธุ์ชื่อแตกต่างไป สายพันธุ์สกังตามชื่อเลยกลิ่นก็จะออกนะครับ แต่ละสายพันธุ์ก็จะมีไม่เหมือนกัน เพราะว่า ตัวกัญชาก็จะถูกเรียกทางวิชาการว่าคานาบิส ซึ่งก็จะมีทั้ง Cannabis sativa ซึ่งเติบโตดีในเมืองร้อนอย่างเมืองไทย หรือ อเมริกาใต้ เม็กซิโก โคลัมเบีย นี่ก็เป็น Cannabis sativa แต่ในเมืองหนาวก็จะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งเรียกว่าอินดิก้า ซึ่งจะพันธุ์ต้นต้นอาจจะเตี้ยกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับ ซึ่งจะปลูกได้ดีในเมืองหนาว อันนี้ก็ ในทางยานะฮะ จะสกัดก็ต้องไปที่โรงงานสกัดเพื่อทำยา เช่นน้ำมันหยอดใต้ลิ้น เป็นส่วนผสมของสมุนไพร แต่การบริโภคเพื่อสันทนาการเนี่ยทางเราก็ไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะมีฤทธิ์ต่อประสาทนะครับ ทำให้เมอล่องลอยนะฮะ พูดจาวกวน แต่จะทำให้ผ่อนคลายความเครียด ถ้าจะใช้ให้ใช้อย่างพอดีนะครับ ตอนนี้แต่ว่า กรมอนามัยเขาออกกฎหมายมาว่า ถ้า เสพหรือบริโภคแล้วควันรบกวนคนอื่นเนี่ย แล้วมีคนมาแจ้งความโดนปรับ สองพัน ดังนั้นอย่าไปรบกวนคนอื่นนะครับ ถึงแม้จะสามารถนำมาใช้ได้ก็ตาม โดยเฉพาะใบอ่อนของมันเนี่ยที่อยู่ข้างบนยอดมันเนี่ย เมื่อนำมาผ่านกระบวนการผึ่งลมและอบแห้งแล้วนะครับ ก็จะมีราคา กิโลหนึ่งไม่ต่ำกว่า ถ้ามันจะมีเกรด C ก็ แปดพัน ถ้าเกรด B ก็อาจจะ หมื่นห้าพัน ถ้าเกรด A อาจจะถึง สองหมื่น ใบใบใบชาของกัญชาเนี่ยมีราคาค่อนข้างจะแพงมาก แต่อันนี้ถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ใบชากัญชาเนี่ยนะครับ แต่ถ้าจะบรรจุซองขายเมื่อไหร่ต้องไปขอ อย.ไปขอเลขระบบสารอาหารนะครับ เสียก่อน กิ่งนะครับ กิ่งหรือว่าบรานช์เนี่ยมีประโยชน์ไหมโอ้นี่ก็มีประโยชน์อยู่นะสำหรับเข้าตำรับยานะครับเพราะว่ามันจะมีใบอ่อนอะไรติดมาอยู่ แล้วก็ที่เขาชอบกันมากๆก็คือเอาไปใส่แกงนะครับแกงไก่แกงต้มอะไรต่างๆที่มันก็จะทำให้ ซี บี ดี ที เอช ซี ที่หลงเหลืออยู่ในใบและในกิ่งเนี่ย ทำให้รสชาติของอาหารเนี่ยกลมกล่อมขึ้นนะครับ ตัวนี้ต้นลำต้นเล็กพวกนี้แน่นอนฮะใส่ชาบูใส่หมูกระทะใส่หมูจุ่ม นะครับรสชาติออกก็จะออกหวานเลยเพราะโดยโดยธรรมชาติมันก็จะมีสารสกัดที่ยังคงเหลือ ซี บี ดี ซี บี เอ็น ซี บี จี นะครับอ่า ซี บี ดี เอ อย่างเงี้ย ที เอช ซี บางส่วนอยู่ในนี้เวลาไปต้มแน่นอนว่าการที่เราถนอมอาหารหรือการแปรรูปอาหารเนี่ยสารพวกนี้มันก็จะหายโดยเฉพาะถ้าผัดทอดเนี่ย ความร้อนทำให้มันหายไปเยอะแต่ถ้าต้มเนี่ยก็จะอยู่เยอะกว่าเดิมนะครับก็ยังยังอยู่เต็ม สิ่งที่มันควรจะเป็นแล้วแต่สายพันธุ์นะครับบางสายพันธุ์ก็มี ซี บี ดี แค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ที เอช ซี ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บางสายพันธุ์ ซี บี ดี สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที เอช ซี ก็จะเป็นบัญญัติไตรยางศ์ก็จะมากตามขึ้นไปด้วย ส่วนลำต้นแน่นอนครับก็จะเหมือนเสื้อที่ใส่อยู่นี้ ก็เอามาเป็นไฟเบอร์ หรือว่าเส้นใย กัญชง กัญชานะครับแต่เส้นใยกัญชงจะได้รับความนิยมมากกว่าเพราะมีความเหนียวเวลาถักทออะไรต่างๆมันติดมากกว่ากัญชาต้นที่ที่สังเกตส่วนใหญ่เนี่ยต้นค่อนข้างจะบางไฟเบอร์มันจะไม่ติดกันเท่ากับต้นกัญชงนั้นเวลาผมไปดูเกษตรกรสังเกตการเรื่องการทำโอท็อปเขาจะใช้ต้นกัญชงเป็นหลักเพราะมันเหนียวมากต้นกัญชาจะไม่ค่อยเหนียวเท่ากับต้นกัญชงนะครับแต่ต้นกัญชาเนี่ยสามารถไปทำอาหารได้อร่อยมากนะฮะตัดเป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อแล้วใส่ในน้ำซุปใส่ในหม้อแกงก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยอยู่ได้นานอันนี้ก็คือมีราคาแต่ว่าต้นจะไม่แพงนะฮะกิโลร้อยสองร้อยบาทเหมือนกับตัวก้านเนี่ยร้อยสองร้อยสามร้อยส่วนเมล็ดเนี่ยก็ ห้าร้อยแปดร้อยนี่หมายถึงเมล็ดกัญชงนะครับตัว ดอกนี่คือจะแพงไปเลยครับ แปดพัน หมื่นห้า สองหมื่น ที่นี่ก็จะมี สามหมื่นห้าพัน บาทถ้าเกรดอย่างดีไปเลยนะครับส่วนส่วนใบนี่ก็จะไม่แพงมากถ้าใบใบสดปัจจุบันก็ขายอยู่กิโล สามพัน บาท บางเจ้าก็ สองพัน บาท ถ้าเป็นใบแห้งเนี่ยประมาณแปดกิโลถึงสิบกิโลเนี่ย ของใบสดนะครับก็ตีว่า สองสามหมื่น บาท สองหมื่น กว่าบาทเนี่ยก็ถึงจะทำใบแห้งได้โลเดียว แล้วเป็นสาเหตุว่าทำไม ใบกัญชาโลละ สามพัน สิบโลก็ สามหมื่น ใช่ไหมฮะเวลาเป็นใบแห้งมันก็ต้องราคาตามนั้นเพราะมันมาจากใบกัญชาสดประมาณเกือบสิบกิโลแต่ปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ สามพัน แล้วล่ะเพราะคนปลูกกันเยอะมันอาจจะลดเหลือแค่ สองพัน หรือ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วแต่เจ้าไหนต้องดูโรคแมลงเพลี้ยใต้ใบนะครับโรคที่มากับเมล็ดแล้วมันเติบโตไปกับใบอย่างเงี้ยผู้บริโภคก็ดูให้ดีแต่ส่วนใหญ่คนที่จะมาทำแห้งแล้วเนี่ยเขาก็จะคัดเอาใบที่ดีที่สุดมาทำแห้งเพราะจะทำเป็นชาบริโภคเข้าในร่างกายส่วนรากนะครับ ก็คือ ดองกับน้ำผึ้ง นะครับดองกับน้ำผึ้งเนี่ยก็คือน้ำผึ้งป่าน้ำผึ้งเดือนห้าธรรมดานี่แหละก็มันก็จะช่วยสกัด สารที่สำคัญในนี้โดยเฉพาะสาร ซี บี ดี ซึ่งมีมากนะครับจริงๆมีอยู่ในทุกส่วนนะฮะแต่ว่า รากของกัญชาเนี่ยเป็นตัวที่ดูดซับอาหารนะครับมันก็ถ้าเทียบไปก็คือโสมนั่นแหละนะรากก็คือโสมในถ้าเทียบที่เกาหลีหรือญี่ปุ่นหรือจีนเนี่ยรากก็คือโสม น้ำผึ้งเนี่ยก็จะสกัดเอาสารสำคัญออกมาอยู่ในตัวน้ำผึ้งแต่ก็ไม่ควรกินเยอะเพราะว่าเบาหวานจะตามมานะครับก็วันละสักช้อนชาสองช้อนชาใส่ในกาแฟก็รสชาติก็จะกลมกล่อมมากขึ้นแล้วก็มีสารสำคัญ อันนี้ เอาแอลกอฮอล์นะครับที่ดื่มกันแบบชาวบ้านนี่แหละนะครับมาอย่างเช่นทำจากแอลกอฮอล์ทำจากข้าวโพดนะครับทำจากสาโท นะฮะเพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันมี คุณสมบัติในการ extract หรือดึงคุณสมบัติที่อยู่ใน สมุนไพรนี่ใช้กันมาตั้งแต่ เป็นหลักร้อยปีแล้วแหละครับที่ใช้สุราหรือสุราพื้นบ้านเนี่ยในการแช่รากไม้ที่เป็นสมุนไพรไทยแล้วมันจะดึงสาร ซี บี ดี ที เอช ซี ซี บี เอ็น ซี บี จี ออกมาแต่ไม่ควรบริโภคเยอะนะฮะผู้หลักผู้ใหญ่แต่คุณหมอสมุนไพรเขาก็แนะนำว่าวันละ หนึ่งฝาขวดพอละวันละหนึ่งฝาแค่นี้พอละ แล้วก็กินน้ำผึ้งตามเพราะอะไรฮะ พวกน้ำตาลหรือสารที่มีไซรัปความหวานเนี่ยมันจะทำให้แอลกอฮอล์ซึมเข้าไปในร่างกายได้เร็วขึ้นเหมือนเรากินไวน์เมาไวนะเหมือนกินเหล้ากับโค้กเมาไวมันก็หลักการเดียวกันนะครับแต่ไม่ควรจะกินเป็น สันทนาการนะเพราะว่ายังไงเหล้าก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับก็กินแต่พอประมาณเป็นยานะถือว่าเอา ซี บี ดี เข้าร่างกายโดยใช้วิธี extract จากตัวใช้แอลกอฮอล์เป็นสื่อเอาเอาเอานำมันออกมานะครับคือนี่ไม่ต้องใช้เครื่องเลยใช้แอลกอฮอล์มันก็โดนโดนดึงออกมาโดยธรรมชาติของมันแล้วก็อาจจะดื่มน้ำผึ้งตามนิดนึงต้องระวังเรื่อง ตับอันนี้ก็เบาหวานนะแล้วกินแต่พอดีนะครับวันละเล็กวันละน้อยอันนี้ก็ อีกผลิต ก็อาจจะเอาดอกหรือเอายอดนะฮะที่ สะอาดแล้วผึ่งแล้วใส่กับ พวก วัสดุที่ใช้ผสมเป็นยาดมเช่นโป๊ยกั๊กนะครับอ ดอกจันลูกจันนะฮะมี พิมเสนการบูน นะครับพวกนี้ก็ประกอบกันเป็นเป็นยาดมแต่ก็จะอาจจะต้องใส่เมนทอลหรือพวกกานพลูเข้าไปเพื่อให้คนไทยจะชอบดมกลิ่นพวกนี้มากขึ้นอันนี้ก็เป็นคำแนะนำสำหรับสำหรับเกษตรกรที่บอกว่าปลูกกัญชาแล้วให้ให้ทำของแบบนี้ออกมารอเลยครับ อย่าไปหวังว่าเราจะได้ขายต้นสดใบสดใบแห้งขายกันเป็นกิโลกิโลเป็นตันแบบสมัยที่เรา บูมกันใหม่ๆเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตอนนี้ การตลาดเปลี่ยนไป เพราะว่าคนที่มาในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็คืออยากจะได้เป็นสินค้ากลับไปเลยที่มันถูกกฎหมายและอย่างเงี้ยเวลาเอากลับไปเมืองนอกมันก็ไม่มีลักษณะรูปร่างของกัญชาไปแล้วแต่อย่างนี้อาจจะเอากลับประเทศเขายากหน่อยนะอาจจะให้กินในประเทศเรา น้ำผึ้งโอเคครับเพราะว่าส่วนรากไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรที่ถูกกฎหมายทุกประการ hemp seed oil นะครับอันนี้เอากลับได้เลยกลับประเทศไหนก็ได้เพราะว่ามันเป็น oil ไปแล้วกลับไปก็ไปผสมในเครื่องสำอางหนึ่งลิตรนี่ทำเครื่องสำอางได้ไม่ต่ำกว่าห้าสิบกระปุกนะครับ กระปุกหนึ่งก็ สามสี่ร้อยบาทดังนั้นเนี่ยหรือบางคนถ้าสมมติว่าเจือจางหรือว่าส่วนผสมอื่นด้วยเนี่ยอาจจะได้เป็นร้อยกระปุก นะครับดังนั้นไอ้พวกถ้าเป็นพวก hemp seed oil อย่างเงี้ยสนับสนุนเต็มที่ถ้าเป็นใบแห้งนะครับทำได้เลยถ้าเป็นรากเอามาแปรรูปและยังมีวิธีการทำสินค้าให้มันเป็นอ่าอย่างอื่นได้อีกอย่างเช่นทำทำถ้าทำเป็นน้ำผึ้งใส่กาแฟได้ก็ทำไซรัป ชงใส่กาแฟแต่ว่าไซรัปเนี่ยต้องใช้เทอร์ปีนก็คือต้องไปเอาสารสกัดจากตัวดอกมาก่อนแล้วก็เอาสารสกัดมาใส่ไซรัปอีกทีเพื่อให้มันเกิดกลิ่นกัญชาแต่ว่ามันก็คือสารสกัดที่มันกึ่งธรรมชาตินะครับเพราะมันผ่านการแปรรูปมาแล้วแล้วถึงจะมาเป็นไซรัปซึ่งเทอร์ปีนในไซรัปกัญชาเนี่ยขวดหนึ่งห้าร้อยมิลลิลิตรเนี่ยเขาขายกันถึงห้าร้อยบาท หนึ่งขวดนะครับห้าร้อย ห้าร้อย มิลลิลิตร เนี่ยเท่ากับ น้ำสิงขวดยี่สิบห้าบาทเนี่ย น้ำสิงขวดยี่สิบห้าบาทแต่พอเป็นไซรัปกัญชาเมื่อไหร่มันจะเคยขวดห้าร้อย ในปริมาณที่เท่ากัน
อะไรอย่างเงี้ย คือปลูกในในครัวเรือนในไร่ในสวนของตัวเองเนี่ย จะต้องแจ้งไหมตรงนี้
ในไอแอปพลิเคชันปลูกกัญชาเนี่ยมันจะมีให้เลือกอยู่สามอย่างนะครับดีที่ว่าแหล่งที่มา อันดับแรกเนี่ย ได้ได้มาจากหน่วยงานที่ได้รับอนุญาตแล้ว เช่นได้มาจากโครงการหลวง ได้มาจากสวพส ซื้อมาจากมหาวิทยาลัยหรือหน่วยงานที่เขามีใบอนุญาต ขายเมล็ดพันธุ์ อันเนี้ยคือประชาชนก็จะมีทางออก นะครับหรือสองนำเข้า ท่านก็ต้องมีใบนำเข้าอีก อันนี้จะยุ่งยากนิดนึงก่อน นะครับหรือสามได้จากหน่วยงานที่ไปจับกุมมาเช่นปปสไปจับกุมมาสมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้เขานิรโทษกรรมไปหมดแล้วนะ เราไปไปขอเข้ามาหรือเจ้าของเขาไม่เอาไปทำเรื่องขอบริจาคมานะครับแต่จะให้ง่ายที่สุดเนี่ยให้ชี้แจงเลยว่า ท่านไปซื้อโดยได้รับใบเสร็จถูกต้องจากหน่วยงานที่ได้รับอนุญาตในการขายเมล็ดพันธุ์
ถ้าสมมุติว่า
เกี่ยวข้องแน่นอนก็คือเวลาเราไปซื้อต้นที่มันสมมุติว่าสูงมีใบเลี้ยงมีใบจริงห้าใบนะฮะส่วนใหญ่ก็จะให้ใบใบคู่ห้าใบจริงเนี่ยเขาถึงจะยอมปล่อยมาขายเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปตายกลางทาง ก็ต้องถามคนขายก่อนว่าพี่ได้ลงทะเบียนปลูกกับแอปพลิเคชันปลูกกัญชาหรือยัง ถ้าคนขายบอกมีครับโชว์ว่าได้ขออนุญาตเพื่อการค้าและเชิงพาณิชย์เราก็ถ่ายรูปมาหรือไม่ก็ขอปริ้นออกมา แนบกับต้นสามสิบบาทห้าสิบบาทหรือร้อยบาทที่เราซื้อมันมันอาจจะราคาแตกต่างกันนะสมมติต้นสักปากกาเนี่ยสูงสักสูงสักช้อนเนี่ยมันอาจจะสามสิบใช่ไหมฮะ พอพอเขาเลี้ยงแทนเราไปเดือนนึงเนี่ยมันไม่ใช่สามสิบแล้วมันจะต้องเป็นหลักร้อยละ ยิ่งถ้ามันไปสักสองเดือนต้นสูงเท่าเอวเนี่ย สองร้อยคงซื้อไม่ได้เพราะว่าเขาเสียค่าปุ๋ยค่าแรงค่าวัสดุปลูกมันอาจจะสามร้อยสี่ร้อยแล้วแต่ความพึงพอใจตอนนี้มันยังไม่มีการกำหนดราคาแต่คนขายก็ต้องลงแอปพลิเคชันให้เรียบร้อยแล้วโชว์ให้คนซื้อดูว่าเออเขาได้ลงทะเบียนในการปลูกและ วัตถุประสงค์เพื่อการพาณิชย์จำหน่ายได้
ตอนนี้
ของตัวเองเนี่ย
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยไม่ได้เข้าถึงรายละเอียด
การ อ่าใช่ครับ
เชิงลึก
การการปลูกในบ้านของตัวเองเนี่ยทางกฎหมายทางในที่ประกาศมาวันที่เก้าเนี่ยได้รับอนุญาตอยู่แล้วนะครับก็ แหล่งถ้าเราไม่ได้ไปขายเนี่ย ใช้เพื่อการบริโภคในครัวเรือนเนี่ยโดยที่ ในเชิงของข้อระเบียบข้อบังคับเนี่ยมันไม่ได้ผิดอะไรแล้วตั้งแต่เก้ามิถุนาโดยขนาดที่ว่านักโทษ สี่พันหนึ่งร้อย คนที่เคยค้ากัญชาเสพกัญชาหรือใช้กัญชาเพื่อการสาธารณการและโดนจับอยู่ในคุกตอนนี้ปล่อย คนที่ค้ากัญชาดอกกัญชา และโดนยึดทรัพย์สินไว้ทั้งหมดตอนนี้หนึ่งร้อยสิบล้านคืนทรัพย์สิน แล้วก็ มีกัญชาที่อัดแท่งอยู่สิบตันที่ปปสยึดไว้เรียกพ่อค้าที่เคยค้ากัญชามาเอาคืนครับเอาคิดอย่างนี้เลยดีกว่าถ้าปลูกในบ้านเนี่ยมันผิดน้อยกว่านั้นเยอะ มันแทบจะไม่มีอะไรเลยเพราะเราปลูกเพื่ออะไรใส่แกงเอาไว้ใช้รักษาตัวเองดังนั้นถ้าปลูกในบ้านไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะครับก็ตามกฎหมายปลูกได้ยกเว้นท่านจะทำแพ็กเกจอย่างนี้ไปขายแต่ละหน่วยงานมันไม่เหมือนกันใช่ไหมครับถ้าท่านจะไปขายโดยใช้ใช้มขชหรือมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน ของกระทรวงอุตสาหกรรมท่านก็ต้องไปขอที่ อุตสาหกรรมจังหวัดถ้าจะทำอย่างนี้แต่ถ้าทำโอท็อป เป็นลักษณะที่เป็นสินค้าเป็นเป็นชาเป็นอะไร โอท็อปเนี่ยพัฒนาชุมชนเป็นคนดูแลโอท็อปแต่คนอนุญาตให้บรรจุชาแล้วเอามาตั้งขายได้ก็คืออย.สุดท้ายก็ต้องขออย.ต้องแยกเป็นสองฝั่งนะครับฝั่งที่ทำเพราะว่าอยากจะเอาไว้รักษาตัวอันนี้ไม่เป็นไรครับปลูกเลยลงทะเบียนแอปพลิเคชันอย่างเดียวแต่ถ้าทำการค้าเมื่อไหร่ปั๊บมันมีกฎหมายเข้ามาจับเพราะว่าสุดท้ายมันจะนำไปสู่การขออนุญาตและก็เสียภาษีแล้วก็ถ้าไปขายในร้านอาหารก็จะมีเรื่องของกรมอนามัย มาตรวจคือกรมอนามัยเนี่ยท่านจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดร้านพิซซ่าเนี่ยยังไงเขาก็ต้องขอ ของเทศบาลเนี่ยต้องขออยู่แล้วแล้วก็ขอต่อไปถึงเป็นผู้ที่ทำร้านอาหารอย่างเงี้ยอันนี้ต้องขออยู่แล้วแต่พอพนักกัญชาไปวางแล้วก็ผสมในอาหารเนี่ยอันนี้ก็คือจะต้องสมัครในแอปพลิเคชันก่อนเพื่อที่จะบอกว่าท่านทำเพื่อปลูกกัญชาเพื่อประกอบอาหารในร้านหรือสถานประกอบการทุกอย่างเนี่ยแก้ไขได้อยู่ในระบบแอปพลิเคชันของปลูกกัญชาได้หมดเลย